ทำไมศีลแปดถึงห้ามนอนบนที่นุ่ม
ครับ
ใช่ไหมเพราะว่ามันเกิดความสบายจนเกินไปพอสบายปุ๊บก็ขี้เกียจเหมือนทำไมพระไม่ให้ฉันเลยเที่ยงอ่ะ
ใช่ครับ อ่า
เพราะว่าฉันเกินไปก็จะเป็นแบบนี้ <laughs> อย่างเงี้ยนอนสบายเกินไปเราก็จะขี้เกียจเราก็รู้สึกว่าพลิกไปพลิกมาอ้าวเฮ้ยมันนุ่มสบายแต่อย่างเงี้ยเราพลิกไปมันก็
เพื่อไม่ให้
แข็งๆมันรู้สึกตัวมันก็จะเกิดสติอยู่ในตัวเยอะขึ้นเกิดกายานุปัสสนา
เพื่อไม่ให้พระ เพื่อไม่ให้พระติดในสิ่ง
ไม่ให้ถึงความสบายไม่ให้สบายจนเกินไปก็ถือว่า
สบาย อือฮึ
ตอนอยู่โรงพยาบาลเขานอนเตียงกันนุ่มนะ
เป็นการ
ตอนที่แบบว่าถ้าพระป่วยอะ
อะไร
ถ้าตอนที่พระป่วยอย่างเงี้ยเขาก็นอนเตียงที่นุ่ม
เอาใหม่ ศีลไม่ได้แปลว่าข้อบังคับหรือห้ามทำ
อืม
โอเคไหมเขาไม่ได้บอกว่าทำแล้วแบบโอ้โหผิดมากชั่วช้าไม่ใช่แต่บอกว่าเป็น
โอเค
อืม
สิ่งที่ควรทำแล้วทำให้จิตใจคุณดีขึ้นสูงขึ้นเหมาะแก่การปฏิบัติธรรมและไปสู่จุดสูงสุดก็คือว่า
อืม
พ้นจากทุกข์โอเคไหม
อืม
แค่เป็นสิ่งที่ควรจะทำ
สิ่งที่ควรจะทำโอเคไหม
โอเค
เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณยังเป็นคนธรรมดาอยู่ คุณไม่ทำเช่นคุณไม่นอนคุณยังนอนที่นุ่มอยู่ผิดไหม เต่าเป็นคนธรรมดา
ครับ
อืม
เต่านอนในที่นุ่มในเตียงที่นุ่มผิดไหม
ไม่ผิดครับ
ไม่ผิด
ไม่ผิด
อืม
โอเคไหม
โอเคครับ
แต่พระคือคนที่แบบประกาศตัวชัดเจนฉันห่มผ้าฉันอยู่ตามแล้วฉันบอกว่าฉันจะดำเนินทางนี้มี job description ชัดเจน โอเคไหม
มา
โอเค
อยู่ใน
แล้วภาษา
position นี้ชัดเจน
อืม
ว่าคุณเป็น CEO คืออาจจะเป็นเจ้าอาวาส
เจ้าอาวาส
คุณไม่ทำตามกฎของบริษัท
อืม
ผู้บริ
ที่ก่อตั้งโดยพระพุทธเจ้า
อืม
ครับ
ผิดไหม
ผิด
ผิดกฎบริษัท
อืม
ผิดกฎ
โอเคไหม
อ่า
ผิดวินัย
โอเค
เนี่ยเขาก็เลยเรื่องวินัย
อืม
อืม
อ่า คุณสุธารัตน์ถามว่าเรื่องศีลเหมือนกันครับฆ่ายุงตายเพราะมันกัดเราจะบาปไหมคะ
อันนี้เรื่องนี้เคยเล่าให้ฟังทีหนึ่งว่า
เจตนาป่ะพี่
ในหลวงรัชกาลที่ 9อยู่ในห้องเนาะเสร็จแล้วก็เดินออกไปข้างหน้าก็จะมีทหารองครักษ์อยู่ข้างหน้า
ครับ อือฮึ
เนาะท่านก็กำลังจังหวะที่ท่านเดินอันนี้ไม่รู้เรื่องจริงป่ะนะ
ครับครับ
แต่ว่าเป็นเรื่องเล่าที่คือไม่รู้แหละเอานี้ไม่รู้แล้วกันเอาเป็นว่าเล่าให้ฟังว่าท่านก็เดินออกไปแล้วก็เห็นทหารองครักษ์อะยุงก็มากัดเนาะก็อยู่หน้าตบป้าบตายท่านก็ตัดขึ้นมาว่าเขาขอเลือดคุณแค่หยดเดียวอ่ะ
อ่า อืม อืม
คุณถึงขนาดเอาชีวิตเขาเลยเหรอ
อืม
นึกออกไหม
ครับครับ
เจตนามันไม่เหมือนกันเจตนายุงก็คือเขาก็ต้องกินของเขาถูกป่ะ
ถูก
เขาแค่ต้องการกินรักษาชีวิตเขาให้รอด
อืม
ถ้าเรารู้สึกว่าเขามาระรานเราคุณก็ปัดก็เป่าไปสิ
อืมอืมอืม
แค่นั้นทำไมต้องถึงขนาดเอาชีวิตเขาด้วยใช่ไหมวิธีการป้องกันมีเยอะทำไมไม่ฉีดกันยุงก่อนนะ
อืม
เป็นต้นใช่ไหมมาก็ปัดไปดิก็เป่าไปแล้วก็ยังอย่าไปเสอะอยู่ในที่ที่มันมียุงเยอะอะไรก็ว่านไป
ครับ เออ
อย่าทำให้มันมียุงเยอะใช่ไหมเช่นน้ำเนิ้มที่มันขังลุ่มน้ำก็อย่าทำ
อืม ครับ
นั่นแหละก็คือการเลือกชีวิตให้อยู่ในที่ที่มันสมควรนั่นเนี่ยยุงขึ้นหัวเงี้ย
อืมมีไหม อืมอย่าพูดอย่างนั้นสิ
แล้วจริงๆถ้าใครเคยได้ยินจะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะคนที่มีบุญนะ
ครับ
คนที่ไม่ค่อยทำผิดศีลข้อแรก
ครับ
ร่างกายจะไม่ค่อยหลั่งสารที่มัน มีความเค็มอ่ะ ยุงก็จะไม่ค่อยกัด
ทดลองดูก่อนไหม